ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้เกษตรกรไทยพ้นภัยโรคลัมปีสกินสกลนครเด้อ <laughs> สิบอกให้
ยังไงยังไงแล้วก็
เอาอยู่
ดวงใจมอบไว้ให้แทนอยู่ที่แดนอีสานบ้านนา
เพราะเราคน
สกลนคร
ทุกปีกรมปศุสัตว์จะจัดโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำริพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ในทุกจังหวัดปีนี้ก็เช่นกันที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครจัดงานนี้เพื่อเกษตรกรให้เข้าใจเรื่องการปศุสัตว์มากขึ้นแต่เน้นหนักไปที่โรคลัมปีสกินที่เกิดกับวัวควาย
ไม่แพ้โควิดก็คือลัมปีสกินระบาดในโคกระบือสกลนครพันกว่าตัวเสียชีวิตไปแล้วต้องรีบป้องกันรักษาระดมให้ความช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกรสามารถจะฝ่าวิกฤตที่เจอ
วัคซีนที่สั่งมายังไม่เพียงพอ
เราสามารถระงับยับยั้งเอาอยู่ยอดสัตว์เสียชีวิตลดลงเป็นอย่างมากถ้าไม่ได้การร่วมมือช่วยเกษตรกรน่าจะเอาไม่อยู่แต่วันนี้เราเอาอยู่
ปีนี้มหาวิทยาลัยราชมงคลสกลนครคิดค้นน้ำยาสมุนไพรแจกชาวบ้านเอาไปทาวัวควายรักษาโรค
ตำรับยาแพทย์แผนไทยเป็นยาสำหรับคน apply มาใช้ในสัตว์
ยารักษาแผลลัมปีสกิน ตัวยาสมุนไพร4 ชนิดพ่นหรือว่าทาแผล 3 เวลาเช้าเที่ยงเย็นแผลจะหายภายใน 2-4 วัน
ขณะที่ภาคเอกชนได้นำหลอดไฟสีส้มไล่แมลงที่เป็นพาหะของโรคมาแจกจ่ายช่วยชาวบ้าน
แวบ
ซ่าหนีไป <laughs> อยู่ไม่ได้ครับไฟก็ไล่แมลงส่วนน้ำยาแผลติดเชื้อโดนรักษาหมดไปนี่คือการร่วมมือของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร
สกลนค ร มีอะไรต้อง
ช่วยเหลือกัน
ร่วมมือร่วมใจเพื่อให้วงการปศุสัตว์ไทยเป็นหนึ่งในเอเชียขอรับ
แม่นบอ
แม่น
สกลนครเมืองนี้แน่นอนจริงน้อง พี่จึงขอร้องให้เพื่อนพ้องได้ไปเที่ยวกัน แม้ GDP เม็ดเงินจะมีน้อยนั้นแต่ความสุขสันต์ในสกลนั้นบรรยายไม่พอ ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากเห็นเกษตรกรทุกคนมีความหวังมีที่พึ่งซึ่งทำกันแล้วสว่างแดนดินสกลนครเด้อ <laughs> สิบอกให้แต่ความสุขสันต์ในสกลนั้นบรรยายไม่พอ